ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมา แนะนำวิธีเปลี่ยน ปรับแต่งช่องของ YouTube แล้วนะครับโอเคครับไม่รอช้าเริ่มเลยครับมาที่ฟันเฟืองจากนั้นมาที่เปิดโหมดนะครับเปิดโหมดปรับแต่งการออกแบบช่องของคุณนะครับ ให้กดไปที่สีฟ้าจากนั้นกดบันทึกไปครับ รอสักครู่ครับ โอเค YouTube ก็จะทำการปรับแต่งช่องของเราให้ดูมีความลักษณะที่จัดเรียงอย่างสวยงามนะครับ ซึ่งก็ ทำดูเป็นระเบียบเหมือนกันนะครับ ก็จะมี ช่องสำหรับ ผู้ติดตามเก่าแล้วก็สำหรับผู้ติดตามใหม่ครับ ก็แยกกันให้เลยโอเคสวยงามเลยทีเดียว เนี่ยครับก็ ช่องผู้ติดตามใหม่ ก็หาวิดีโอที่เป็นการแนะนำ ช่องของเราครับแล้วก็สำหรับช่องผู้ติดตามเก่าก็จะมีวิดีโอใหม่ๆขึ้นมาให้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็ โอเคมาดูบ้างหลังจากที่เปิดโหมดปรับแต่งมาแล้วก็จะมี โหมดแสดงแถบการสนทนาเพิ่มมาอีกครับให้เรากดเปิดขึ้นมาครับ จะสังเกตดูที่หน้าแถบช่องของเราครับ จะมีแถบพูดคุยกัน นะครับ ซึ่งแถบพูดคุยกันนี้ก็เอาไว้สนทนาระหว่าง ผู้ที่ Subscribe หรือผู้ที่ติดตามเราครับสามารถแลกเปลี่ยนหรือว่ารับคำติชม ของผู้ที่มา ติดตามเราครับหรือว่าติชมวิดีโอต่างๆของเราก็สามารถทำได้เลย ก็ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าหากเราไม่ชอบเราก็สามารถมาที่จะปรับ เปลี่ยนได้ครับก็แสดงแถบการสนทนาก็ปิดไป แถบพูดคุยกันก็จะหายไป ทีนี้ถ้าเรายังไม่สะดวกที่จะปรับแต่งช่องของเราเราก็สามารถปิดได้เลยครับแล้วกดบันทึก จากนั้นทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ก็เห็นไหมครับไม่มีอะไร ยากครับ ง่ายๆสบายๆครับก็ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมก็อย่าลืม กดไลค์แชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ส่วนวันนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย